DMCR Daily
เสียงสื่อสารบ้านกช
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าสู่รายการเสียงสื่อสารบ้านกชนะครับกับเช้าวันพุธที่ 25 นะครับ มีนาคมนะครับ 2563 นะครับรีบไปหน่อยนะ <laughs> วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบเงียบๆนะครับเพราะว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของเรานะครับก็ ขานรับนะครับนโยบายนะครับของรัฐบาลนะครับของผู้บริหารของกรมเราด้วยนะครับในเรื่องของการนะครับผลัดเวรนะครับในการมาทำงานนะครับเพื่อป้องกันนะครับการอยู่รวมกันหมู่มากนะครับในการทำงานนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 นะครับก็ ถือว่าเป็น นโยบายที่ดีนะครับให้ พนักงานนะครับและเจ้าหน้าที่นะครับก็ปฏิบัติงานอยู่ที่บ้านพร้อมกับรายงานนะครับว่า ในแต่ละวันนะครับเราทำงานอะไรบ้างนะครับกันที่บ้านนะครับส่วนใครนะครับที่ออกเดินทางนะครับมาทำงานที่กรมในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับแล้วก็สัมผัสสิ่งใดนะครับก็ใช้น้ำยานะครับเจลล้างมือนะครับหมั่นล้างมือนะครับทำตามข้อปฏิบัตินะครับเพื่อป้องกัน โรคโควิดนะครับ -19 นะครับเราจะก้าวข้ามผ่านโรคนี้ไปด้วยกันครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวทางด้านของผู้บริหารของเรานะครับนายโสภณทองดีนะครับอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับพร้อมด้วยนายอภิชัยเกตวนากุลนะครับผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนนายภุชงค์สฤษฎิชัยกุลนะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่1นะครับและเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ลงพื้นที่ เมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อตรวจนะครับติดตามความก้าวหน้านะครับการก่อสร้างโครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรัชกาลที่9นะครับของปีงบประมาณ 2562 จำนวนนะครับ98 ล้านบาทเศษนะครับผลการดำเนินงานโครงการดังกล่าวนะครับขณะนี้ได้ดำเนินการนะครับก่อสร้างอาคารสำนักงาน2หลังนะครับลานจอดรถป้ายโครงการนะครับถนนบริเวณโครงการระบบไฟฟ้าส่วนกลางสุขาภิบาลนะครับถังเก็บน้ำอาคารปั๊มน้ำนะครับงานสถาปัตยกรรมและขุดคลองนะครับน้ำนะครับเป็นเลข9นะครับโดยรวมนะครับมีผลการดำเนินการประมาณอยู่ที่ 82% แล้วนะครับคาดว่าทุกอย่างนะครับในการก่อสร้างเฟส1นะครับก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับประมาณวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับทั้งนี้นะครับโครงการดังกล่าว ตามแผนงานนะครับและงบประมาณนะครับจะดำเนินการแล้วเสร็จนะครับในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 นะครับซึ่งใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะครับ 700นะครับ35 ล้านนะครับ ก็ ล้านกว่าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่เยอะนะครับแต่ก็นะครับเพื่อเป็นการให้ความรู้นะครับในด้านของทรัพยากรนะครับป่าชายเลนนะครับระบบนิเวศต่างๆนะครับผ่านนะครับโครงการดีๆนะครับที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับได้ดำเนินการจัดขึ้นนะครับเป็นสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาตินะครับรัชกาลที่9นะครับซึ่งจะรวมพันไม้นะครับต่างๆนะครับทั้ง หลายๆทวีปนะครับมารวมกันที่สถานที่แห่งนี้นะครับให้เรานะครับได้ไปศึกษาเรียนรู้นะครับหรือเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของประเทศไทยนะครับที่ ใครนะครับสนใจจะเดินทางไปท่องเที่ยวก็ไปได้นะครับที่สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติร.9 นะครับจะแล้วเสร็จนะครับในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 นี้นะครับเรานะครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอเราจะต้องไปให้ได้แน่นอนครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้จัดประชุมนะครับมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่นะครับราชการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับโดยมีนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดีนะครับรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นประธานในการนี้นะครับก็มีนายวิทยาหงส์เวียงจันทร์นะครับรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการนะครับที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับณห้องศูนย์อำนวยการพิทักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งชั้น 8 ครับ สำหรับการประชุมดังกล่าวนะครับก็เพื่อให้การปฏิบัตินะครับตามมาตรการปฏิบัติงานนอกสถานที่ราชการนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพนะครับโดยไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการทั้งนี้นะครับกำหนดให้ทุกหน่วยงานส่งแบบฟอร์มนะครับการรายงานสรุปข้อมูลสถานการณ์โควิด -19 นะครับในรูปแบบไฟล์รูปภาพนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับของกลุ่มผู้บริหารทช.รวมนะครับก่อนเวลา 10 นาฬิกานะครับของทุกวันและให้ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลฝั่งที่ 1 ถึง 7 นะครับหรือรักษาราชการแทนนะครับกรณีจำเป็นเท่านั้นเข้าร่วมนะครับประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เวลา 11 นาฬิกานะครับของทุกวันนะครับเพื่อรายงานสถานการณ์ การระบาดนะครับของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่รับผิดชอบต่อประธานกรรมการนะครับศูนย์ป้องกันและเฝ้าระวังนะครับจากโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองครับ ไปกันที่ทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันตกนะครับก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะครับโครงการฟาร์มทะเลนะครับตัวอย่างตามพระราชดำรินะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะครับในเรื่องของ ที่มีชาวบ้านนะครับพบเต่าทะเลเกยตื้นนะครับแต่ยังมีชีวิตอยู่นะครับบริเวณคลองบาง บางแก้วนะครับตำบลบางแก้วอำเภอบ้านแหลมนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เข้าตรวจสอบนะครับพบเป็นเต่าตะหนุนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 6.4 กิโลกรัมความกว้างของกระดองนะครับอยู่ที่ 39.5 เซนติเมตรความยาวนะครับของกระดองนะครับ 39 เซนติเมตรนะครับสภาพอ่อนแรงนะครับไม่พบบาดแผลบริเวณลำตัวไม่พบไมโครชิปนะครับและแถบโลหะภายนอกมีเพรียงนะครับและสาหร่ายนะครับที่เกาะกระดองนะครับและส่วนหัวอยู่เล็กน้อยนะครับ รอยของตะแคงขวานะครับสูญเสีย สมดุลนะครับการทรงตัวขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับเข้าตรวจสอบและจะนำ ตัวของเต่าทะเลนะครับมารักษานะครับพักฟื้นนะครับเพื่อ รอการปล่อยต่อไปนั่นเองครับ ไปกันที่ทางสำนักงานทรัพยากรทางทะเลฝั่งที่ 4 นะครับก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและผู้นำชุมชนนะครับร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับของพื้นที่ ตามที่ประชาชนนะครับหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 9 ตำบล บ้านสตนนะครับหน้าสตนนะครับอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชร้องเรียนว่าได้รับความเดือดร้อนนะครับจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนะครับผลจากการตรวจสอบปรากฏว่านะครับพื้นที่ที่ถูกกัดเซาะชายฝั่งดังกล่าวนะครับอยู่ในบริเวณจุดสิ้นสุดนะครับโครงสร้าง ป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะครับของกรมโยธาธิการและผังเมืองในท้องที่หมู่ที่ 5 นะครับ อำเภอหัวไทรนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชยาว 1,380 เมตรส่งผลให้พื้นที่บริเวณสิ้นสุดโครงการดังกล่าวนะครับเกิดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนะครับทำให้บ้านของราษฎรนะครับชำรุดนะครับเสียหายจำนวน 2 หลังนะครับและต้นมะพร้าวล้มลงเป็นจำนวนมากครับ ยังอยู่กันที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลฝั่งที่ 4 นะครับก็ร่วมกับกองอนุรักษ์ ทรัพยากรทางทะเลนะครับและ เจ้าหน้าที่ของงาน ปะการังนะครับกลุ่มนิเวศทางทะเลของศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและฝั่งอ่าวไทยตอนกลางนะครับจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจสำรวจนะครับ และกำหนดจุดนะครับสำหรับนะครับปลูกนะครับฟื้นฟูปะการังนะครับตามโครงการฟื้นฟูทรัพยากรปะการังนะครับแบบบูรณาการทุกภาคส่วนปี 2563 นะครับบริเวณอ่าวลึกนะครับ พื้นที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจำนวน 25 ไร่ โดยแบ่งพื้นที่นะครับฟื้นฟูปะการังตามวัตถุประสงค์เพื่อการท่องเที่ยวจำนวน 10 ไร่นะครับและเพื่อเป็นแหล่ง นะครับเพาะพันธุ์นะครับจำนวน 15 ไร่นะครับซึ่ง ในพื้นที่นะครับสามารถดำเนินการปลูกได้ 3 วิธีนะครับได้แก่ปลูกบนพื้นที่แนวปะการังธรรมชาตินะครับปลูกลงนะครับพื้นที่แข็งอิฐบล็อกคอนกรีตนะครับและปลูกลงบนแท่งเหล็กนั่นเองครับ มากันที่ข่าวของโตโน่กันบ้างครับโตโน่นะครับก็หลังจากนะครับที่ มีการเปิดโครงการนะครับ1คนว่ายหลายคนช่วยนะครับไปในช่วงวันที่ 19 นะครับมีนาคม 2563 นะครับซึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลฝั่งของเราก็ได้เดินทางไปร่วมนะครับพิธีเปิดนะครับโครงการของโตโน่นะครับก็ณตอนนี้นะครับโตโน่นะครับก็ได้ ออกมาประกาศนะครับว่า ขอหยุดนะครับปฏิบัติ การชั่วคราวนะครับตามมาตรการโควิด -19 นะครับหลังจากนะครับที่โตโน่ภาคินนะครับพร้อมทีมงานร่วมกันนะครับทำภารกิจนะครับ One Man and the Sea นะครับ1คนว่ายหลายคนช่วยมาจนถึงวันที่ 6 นะครับ มาจนถึงวันที่ 6 นะครับกับระยะทาง 27 กิโลเมตรนะครับที่เกาะพะลวยนะครับจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับไป เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับงานนี้นะครับโตโน่ก็ออกมาประกาศนะครับอย่างชัดเจนนะครับขอยุติการว่ายน้ำนะครับแต่ว่ายน้ำยุติแบบชั่วคราวนะครับด้วยสาเหตุนะครับจากพิษนะครับไวรัสโควิดนะครับ -19 นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับถึงแม้ว่า จะต้องหยุดนะครับไว้ก่อน แต่นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับที่จะต้องเสียหายเสียดายนะครับพวกเรานะครับทำอย่างเต็มที่นะครับสุดกำลังนะครับ โตโน่นะครับก็เชื่อนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันอีกครั้งนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับเราจำเป็นต้องปฏิบัติตามเรื่องนะครับของโควิด -19 นะครับตั้งแต่เริ่มนะครับไม่ใช่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะครับแต่นะครับที่เราเริ่มเพราะต้องการให้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของพวกเรานะครับโตโน่นะครับก็ยังฝากอีกว่านะครับหวังว่านะครับในช่วงเวลา 5-6 วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้สร้างรอยยิ้มนะครับสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับให้กลับไปสู้นะครับตอนนี้ได้ เวลาของพวกเรานะครับกลับไปบ้านนะครับไปดูแลคนที่เรารักนะครับไปดูแลตนเองนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเราได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับโตโน่ออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับยุติชั่วคราวนะครับแล้วก็ กลับมาเจอกันอีกแน่นอนหลังสถานการณ์นะครับโควิด -19 นะครับ อยู่ใน กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็โครงการนี้นะครับก็จะดำเนินการต่อไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับโตโน่ภาคินด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการครับ
DMCR Daily
เสียงสื่อสารบ้านคอชอ
ครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับทางการไฟฟ้านะครับก็ได้แจ้งนะครับให้พวกเรานะครับไปตรวจสอบนะครับสิทธิ์นะครับในการได้ประกันนะครับเงินการของไฟฟ้าคืนนะครับก็ ตรวจสอบนะครับได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งทางเพจนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้แจ้งให้ประชาชนนะครับได้ตรวจสอบสิทธิ์นะครับในการขอเงินคืนนะครับประกันการใช้ไฟฟ้านะครับเฉพาะผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทนะครับบ้านนะครับอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กนะครับตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมนะครับเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้นะครับจากกรณีนะครับที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบนะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอมาตรการเพื่อบรรเทาให้ประชาชนช่วยเหลือนะครับจากผลกระทบ สถานการณ์นะครับไวรัสโควิด -19 นะครับในเรื่องของค่าครองชีพนะครับและบรรเทาภาระนะครับให้กับประชาชนลดค่าใช้จ่ายหลักนะครับ ด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานนะครับอันได้แก่ ค่าน้ำประปานะครับค่าไฟฟ้าสำหรับค่าไฟฟ้านะครับมีอยู่3ด้านนะครับ ที่เราจะต้องช่วยเหลือกันนะครับเนี่ยก็คือเรื่องของลดนะครับค่าใช้ไฟฟ้าร้อยละ 3% นะครับสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้านะครับทุกประเภทเป็นระยะนะครับเวลา3เดือนนะครับแล้วก็ขยายนะครับเวลา การชำระนะครับค่าไฟฟ้านะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการเฉพาะนะครับอย่างได้แก่ธุรกิจโรงแรมนะครับกิจการให้เช่าที่อาศัยนะครับที่พักอาศัยโดยจะไม่มีการคิดดอกเบี้ยนะครับในช่วงที่ขยายนะครับระยะเวลา การชำระค่าไฟฟ้านี้นะครับตลอดระยะเวลาพัก ผ่อนผันนะครับและจะไม่มีการลดการจ่ายไฟนะครับเป็นการชั่วคราวโดยเด็ดขาดโดยให้ผ่อนผันนะครับไม่เกิน6เดือนของต่อรอบบิลนะครับสำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมโดยผู้ใช้ไฟฟ้านะครับที่มีความประสงค์นะครับและ ขอรับนะครับความช่วยเหลือนะครับสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานของการไฟฟ้าในพื้นที่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับหรือ การคืนเงินประกันมิเตอร์ไฟนะครับจะให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทที่1นะครับก็คือบ้านที่อยู่อาศัยนะครับและประเภทที่2ก็คือ กิจการขนาดเล็กนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ การไฟฟ้านะครับให้พวกเรานะครับที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของกิจการขนาดเล็กเข้าไปทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับในการ ขอแจ้งของ คืนเงินนะครับประกันการใช้ไฟฟ้านะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับนายกนะครับก็ขออำนาจนะครับครม.นะครับใช้พรก.ฉุกเฉินคุมนะครับโควิด -19 แพร่เชื้อนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ขออำนาจคณะรัฐมนตรีออกพระราชกำหนดนะครับพรก.นะครับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นะครับโดยจะมีการกำหนดรายละเอียดเรื่องพื้นที่นะครับและแนวปฏิบัติหลังจากมติคณะรัฐมนตรีออกนะครับก็เมื่อเพื่อควบคุมนะครับ การระบาดนะครับของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับสำหรับสาระสำคัญนะครับของ พระราชบัญญัติกำหนดพรก.นะครับทั้งหมดนะครับ19 มาตรานะครับมาตรา 4 นะครับในพระราชบัญญัติพระราชกำหนดนี้สถานฉุกเฉินนะครับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับหมายความว่า สถานการณ์อันกระทบนะครับหรืออาจกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐหรือนะครับอาจทำให้ประเทศหรือนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศนะครับตกอยู่ในภาวะคับขันนะครับหรือการกระทำความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายนะครับตาม ประมวลกฎหมายอาญานะครับการรบนะครับหรือการสงครามซึ่งจำเป็นนะครับต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อรักษาไว้ซึ่ง การปกครองนะครับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตาม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยนะครับเอกราชนะครับและบูรณภาพแห่งอาณาเขตนะครับผลประโยชน์ของชาติการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับความปลอดภัยของประชาชนการดำรงชีวิตนะครับโดยปกติสุขของประชาชน การคุ้มครองนะครับ สิทธินะครับเสรีภาพนะครับความสงบเรียบร้อยหรือประโยชน์ส่วนรวมนะครับหรือการป้องปัดนะครับ หรือแก้ไขเยียวยานะครับความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะอันมี มาอย่างฉุกเฉินและร้ายแรง มาตรา 5 วรรค 2นะครับการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับตาม วรรค 1นะครับให้ใช้บังคับตลอดระยะเวลานะครับที่นายกรัฐมนตรีกำหนดแต่นะครับต้องไม่เกิน 3 เดือนนับแต่วันประกาศนะครับ ในกรณีนะครับที่มีความจำเป็นต้องขยายเวลานะครับให้นายกรัฐมนตรีนะครับโดย ความเห็นชอบนะครับของคณะรัฐมนตรีมีอำนาจประกาศนะครับ ขยายระยะเวลานะครับการใช้บังคับออกไปอีกเป็นคราวคราวละไม่เกิน 3 เดือนนะครับ มาตรา 5 นะครับวรรค 3 นะครับเมื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน สิ้นสุดลงแล้วนะครับหรือเมื่อคณะรัฐมนตรีไม่ให้ความเห็นชอบนะครับหรือสิ้นสุดกำหนดเวลาตามวรรค2นะครับให้นายกรัฐมนตรีประกาศยกเลิกนะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมาตรา6นะครับให้มีคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินคณะหนึ่งนะครับประกอบด้วยรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับก็มอบหมายเป็นประธานกรรมการนะครับมาตรา9นะครับในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับเพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับให้ยุติลงได้โดยเร็วนะครับหรือป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ร้ายแรงมากขึ้นให้นายกรัฐมนตรีมีอำนาจออกข้อกำหนดนะครับตามข้อ1นะครับก็คือห้ามมิให้บุคคลใดนะครับออกนอกเคหสถานภายในระยะเวลาที่กำหนดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้น2นะครับห้ามมิให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่สถานใดๆหรือการ กระทำนะครับการใดที่อันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะครับ3ห้ามการเสนอข่าวนะครับ การจำหน่ายนะครับหรือทำให้แพร่หลายนะครับซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดนะครับที่มีข้อความอันจะทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวนะครับหรือ เจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ 4. ห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะหรือกำหนดนะครับเงื่อนไขการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ 5 นะครับ ห้ามการใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดๆ 6 นะครับให้อพยพประชาชนออกพื้นที่ที่กำหนดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของประชาชนดังกล่าวนะครับหรือห้ามผู้ใดนะครับเข้าไปในพื้นที่นะครับที่กำหนด มาตรา 18 นะครับผู้ใดที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดนะครับประกาศหรือคำสั่งที่ออกมาตรา 9 นะครับก็ต้องระวางโทษนะครับจำคุกไม่เกิน 2 ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อนะครับในการปฏิบัตินะครับที่ท่านนายกนะครับก็ ขออำนาจนะครับคณะรัฐมนตรีออกพระราชกำหนดนะครับ หรือพรก.นะครับในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับพ.ศ. 2548 นะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับปฏิบัติตามนะครับข้อสั่งการของท่านนายกนะครับเพื่อตัวเราเองนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้นะครับโควิด -19 นะครับก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับแล้วก็ ล้างมือทำความสะอาดนะครับเจลทุกครั้งเวลาสัมผัสวัสดุต่างๆนะครับก็ยังไงก็ต้องช่วยกันนะครับเพื่อเรานะครับและทุกคนจะได้ปลอดภัยนั่นเองครับยังไงนะครับผมก็ ขอฝาก ด้วยแล้วกันนะครับแล้วมีอีกข่าวหนึ่งนะครับที่มาฝากทางส่วนสื่อสารองค์กรนะครับก็ มีช่องทางนะครับในการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำรายการอยู่2รายการนะครับก็ตอนนี้ที่ผมอ่านข่าวอยู่นะครับทุกท่านก็จะได้เห็นหน้าตานะครับของผู้จัดรายการนะครับแต่เราจะไปลงในช่อง YouTube Daily ของเรานะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับและอีกช่องทางหนึ่งนะครับ DMCR Daily นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้และอีกช่องทางหนึ่ง DMCR Channel นะครับซึ่งเป็นรายการนะครับที่ชื่อรายการว่าทชพาไปนะครับโดยมีผมนะครับอิทธิกรนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับก็จะไปตามปฏิบัติภารกิจนะครับต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับภารกิจของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของเรารวมไปถึงข่าวนะครับในเรื่องของสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับด้านทรัพยากรทางทะเลฝั่งนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับผ่านรายการทชพาไปนะครับยังไงผมก็ตอนนี้นะครับ EP แรกนะครับจะเผยแพร่นะครับแน่นอนนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับ DMCR Channel กับรายการทชพาไปนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับหมดเวลานะครับสำหรับรายการเซนสื่อสารบ้านทชแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่รับฟังรายการของเราด้วยดีเสมอมานะครับหน่วยงานไหนนะครับที่ มีข่าวนะครับจะฝากประชาสัมพันธ์ก็ติดต่อมาได้ที่ส่วนสื่อสารองค์กรของเราได้เลยนะครับครับผมนะครับนายอิทธิกรบานอ่อนครับและคุณไพรัตน์เจริญสิรินะครับผู้ควบคุมเสียงต้องลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันเวลาดีๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ